สวัสดีค่ะพี่น้อง อยู่กับวันเดินทาง เดินทางไปงานนะคะ ตอนนี้ เดินทางรถบัสออกซ่าตอนแรกสิออกสิบแปดนาฬิกา ก็เลยออกซ่า เพราะอีหยังสิพาพี่น้องไปเบิงไปน้ำกันค่ะ พี่น้อง
ถอดพัดลมไปถอดปลั๊กเออ
กำลังทำชุดอย่างขมักเขม้นนะคะ เออ
สมัครคอมเมนต์แปลว่า
วินาทีสุดท้ายซ้ำรถออก
เพื่อจะสกล้าทานอ่ะมันสิเบิดเหรอ
ตอนนี้
ค่ะ
ต่อช่อง
ใกล้เสร็จไป
นี่แหละเรือเหลือแค่นั้นแหละ
โอ้เหลือแค่นี้เองอุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว ชุดใหม่นะพี่น้องกรุงเทพถ้าเบิ้งชุดใหม่เด้อมืออื่นนี่เด้อ
อันนี้สุดพี่แจ็คกี้นะคะ
วายมีใส่ฉันอยู่บ่
มีค่ะมีตัวเจ้าต้องเต้นได้เพลงนี่
โอ้ย เพลงหยัง
บอบอเอาอีกบอ
คอยจงบล็อกไม่ให้เจ้าแล้ว
บ่ใส่ผ้าผ้าขาวม้วนน่ะจะว่าได้ใส่แต่ฉันผู้เดียวติสู้ๆนะคะ คุณครูต้อย อืมเออ สู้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 ๆ
ใกล้แล้ว อันหัวหน้านัดหกโมงแรงแต่ห่างตอนนี้ชุดบ่แล้วก็คือบ่ทันออก
ค่ะ ตอนนี้ชุดว่าแล้วก็คือ
ค่ะ
ออกยังไม่ได้นะคะ ต้องรอชุดค่ะ เออ คือตอนนี้รถค่อนหมอค่อนน้อยออกแล้วเหลือแต่รถบัส
เนียนครับ
เหลือแต่รถบัสที่
เหลือบ่กี่ตัวเหลือแต่ใส่แขนครับตอนนี้
ค่ะ
เหลือแต่ใส่แขนนะครับ
เหลือเหลือแต่ใส่แขนนะคะ
โอ้เดี๋ยวเอาให้
เหลือบ่หลายบ่หลายป้าดช้างตัวนี้ สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอย
นางจากตั้งแต่สามโมงเช้า
พาหัวใจเศร้าสร้อยเหมือนรอยเข็มจักรเสียบแทง
นางจากตั้งแต่สามโมงเช้า
บ้ามิ
ยิ่งกว่าเหตุงานเมา
มิแต่
เตรียมดึงเอากันเลยเด้อตี
มีแต่พนักงานจักรตัวเนี่ย
เตรียมโทรโอนหนึ่งหกเก้าเลยค่ะ
จังหวัดจังหวัดงานฝ่าฝ่างานไฟใหม่ยังจีบจักบ่พอกันพี่น้อง
เออ จักมาพ่อกันพี่น้อง
เนียน
กำลังทำซอยกันนะคะ เย็บโอ้ยตีนว่าเป็นตะคริวไปเลยตี
โอ้ยยิ่งกว่าเป็นตะคริวแม่เป็นแล้วเศร้าแล้ว
กินข้าวกินน้ำนะเด้อเป็นห่วง นี่นะคะ
สปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์เขาบุนี่
ต่างฝ่ายต่างอ่ากำลังขมักเขม้นทำซอยกันเฝ้าวแล้วเพราะว่ารถจะได้ออกเดินทางนะคะเหลืออีกกี่ตัวนะสิบกว่าตัว
ประมาณบ่ถึงสิบครับ
เออ อีกพอถึงสิบตัวเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อีกไม่ถึงสิบตัวก็
จะเสร็จแล้วแต่
ก็จะเสร็จแล้วนะคะ สุดใหม่เพลงอย่างนั้นถ้าเบิ้งเด้อพี่น้องถ้าเบิ้งมืออื่น
รอติดตามเด้อครับ
ถ้าเบิ้งมืออื่น ติดตามเจอกันอยู่ที่ อ่าเสรีไทย 41 นะคะ
นอนคักๆเด้อสิ
เดี๋ยวใช้
เสรีไทย 41เฝ้าเฮ็ดที่นี่ก็ได้
ครับ นอนอย่างเดียวเด้อ
เปล่าอยู่เปล่าอยู่
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
มันมายุ่มมายั่วอยู่
อะไรนะ
ได้ยินว่าไทยไทยอยู่สวนไทยนี่เหรอ
เสรีไทย
เดียวไหม
อะไรจะเสริมไทยมันจะออกไปยังเอาไว้แท้
กักขาเบอร์หนึ่งเขาโตหวย
เอาสแตนบาย
เออ
ตลาดไทยบอก
โอ้ย เสริมไทย
เอาเสรีไทย
อัน อัน เป็นจังไหนอะพระเอกโมดมาดีจ้า
อัน สวัสดีเจสี่ด้วยนะครับ
เป็นจังไหนน้อยจ้าโอ้ยเป็นจังไหนน้อยอันคือว่ารถต่ำหมาเป็นจังไหน
ว่าแม่นตำแตะตัวเดียวเด้ตำขอบขั้วหมา
บอกว่าสั่น
ขอบขั้วหมาอีหลีว่าแม่นตำตัวเดียว
อันคือ อ่า
มันแลนออกมาพร้อมกัน
ปลาตายบ่
ตาย
ตายบนครอบครัวเลยติ
หมาน่ะตาย
โอ
ขนาด้มายังขาดตัวตายยกขั้วไป
ย ทรยศจังเลย โอ้พระเอกโหมดคือเป็นคนโหดร้ายขนาดนี้
ขาดตัวตายยกขั้วเลยหมา
ขาดตัวตายยกขั้ว
เขาก็บ่เห็นเนาะเขาบ่ได้ตั้งใจดอกคือเขาก็ขี่มาดีๆนี่แหละแล้วมันแลนออกมาจากภูมิหญ้ามันตัดหน้ารถ
อ๋อ เทิงยามก็คืนน้ำเนาะเข้าใจอยู่
แม่นแม่น
อันบ่ได้สนใจดอกว่ามันตายแจ็คโตแต่ว่าสนใจเลขทะเบียนรถ เออ
สามเจ็ดเก้าสอง
สามเจ็ดเก้าสอง
อืม
เอาก็มาต่ำแต่งวดที่แล้ว
เออ
เก้าสอง <laughs> เออ โอ้ยฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์
เอาสามเจ็ดตัวปะนี่
ฟาดเคราะห์
เขาก็เอาเออฟาดคอเขาก็เอาสามเจ็ดปะนี่
เออ เอาสามเจ็ดเดี๋ยวนี้
อืมทั้งหน้า
บอบอลบ่ออกหรอกแต่เก่าขันมันช่วยแล้วบ่ออกยี่หลีบ่ต่ำแล้วมันบ่ออกมันมันช่วย
อืม ถึกถึกหยังถึกหวยหยัง
ฮะ
ถึกหวยหยัง
โอ้ยถือห้าน้อยเศร้าบาท
โอ้ยสวรรค์หัด
อืมคันถือสามพันใครแน่ใส่ใจใส่ใจ เออ
ซาเหมือนแล้วตอนนี้หูอือวิ่ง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 
สร้างเฮากะอาจสีอ่า หัวเหลี่ยมแน่จักหน่อยนะคะ
โอ้
เออ สร้างกับ
นั่นมาบูลลี่เด้อ
สร้างกับหัวเหลี่ยมแน่จักหน่อยแน่บ่ได้อาบน้ำเนาะน้ำกับหัวกับแม่
น้ำหัวก็เลยดีใจฮืมฮือว่าสิได้อาบน้ำบัดบ่ได้อาบบัดนี้
เออ น้ำหัวก็เลยแล้วก็ได้อาบแล้วเดี๋ยวใกล้แล้วแล้วใกล้แล้วแล้ว อ่าตั้งฝ่ายตั้งเฮ็ดช่วยกันพี่น้องหมอลำใจเกินร้อยฮักกันแพ่งกัน ทุกแผนกทำช่วยกันนะคะ
ตัดเองใส่เอง เต้นเองนักเลงพอ
เออเออ ถูกต้อง นี่แหละเขาจะว่ารอบด้าน เออ มีความสามารถรอบด้านจริงๆอ่าครับชุดใหม่นะคะ ชุดใหม่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ยางค่ะ
คุณนะอุ้ยก็สวยแต่ว่าชุดรีเหรอ
อยากได้ได้นะ
ชุดผู้ชายหรือชุดแม่ยิง
ชุดพุทธายได้นี่
อ้าว
ยาทาจะสิได้ยอดวิวหลาย
คือผู้หญิงใส่ขาเงาวดิ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปขี้โม่มาแต่ใส่ละนาง โอ้ย มันคือซุปเป็นมะเร็งหัวกระเซ้าแถนอบาทนี่
อย่ามาทามันจะได้ยอดวิวหลายนั่นน่ะ
โอ้ย ไปถีมาเบิงเมือง
เขามาบางพี่บางไง
โอ้ย เออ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  สวย
น้องนี่พอมีเซนส์มีใจ
กูก็บ่เห็นจักเทียอยู่ใน TikTok กูบ่เห็นนี่จักเทีย
แต่ก็บ่เคยเห็นจะเห็นแล้วลองเมื่อนั่นล่ะ
เออ เออ กูก็หัวก็เห็น
จำได้เลย
แล้วบอกให้เราให้เฮาจำเหรอแล้วเฮาสิได้ไปเบิ่งเล่าใน TikTok
โอ้หาเง
จะบ่ได้จะบ่งามเพื่อข่อยดอกจะบ่ได้เกิดวันจันทร์
เออมันเกิดวันจันทร์บ่
บอกให้เกิดวันพฤหัส
โอ้ยจมูกสวยจังเลย
ไปว่าขั้นตัดอยู่
เออ เออ ไม้พระท่านตัดกระเตียนอะไรคือเก่าล่ะสวยคือเก่าแต่ว่าแดกเราแล้วล่าสุดกูว่า
เต้ ว้าย
เออ ไม้พระท่านตัดก็ได้ แต่กูไปฉีดวัคซีนมาได้สองมือหนึ่งเขารีดเราให้กินอาเวทีกับปฏิเสธเขาบ่ได้
เออ
มือขวัญใจแฟนๆโอ้ฮอดมือปฐมกับแมนทั้งสองมือเลย
บอใส่กางเกง
เป็นหยังหมด
บ่ใส่กะไร
อย่ามาสิมาใส่สูทผู้หญิงเด้อ
บอเป็นซูเปอร์ไซก็เลยว่าเป็นอันซูเปอร์ไซที่เป็นบิกินี่สันดอก
คือว่าใส่ได้นี่
เอาสูทผู้ชายหยังก็จะหาถามพอแท้
ที่ เออนั่นล่ะแต่เบิ้งพี่น้อง
วายเต้นเพลงหยังกูจะออกไปเบิ่ง
รูปแบบใหม่ไหมแม่
รูปแบบใหม่ใช้อะไรกว่าเดิมติ
เรียนชายแท้ไหม
แดนชายแท้ไหม
เด่นชายแท้ใส่ชุดบิกินี่ เลิศอะไรจะฮาวเออ นี่หรือเมืองพุทธ
เออได้ได้อันนี้ได้
อืม เออ น่ากลัวจังเลย
ไว้พระทำต้นมันอย่างหนัก
เออ อย่างแรงอย่างแรงเจ้
พี่โดดเอาปืนมาแล้ว
เอา
กระซ้ำฮอดจองไหม
แม่หยังสิมาอันลักเว้ากันนี่หยังอยู่นี่หมู่เขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง เออ
บ่ได้รักได้ล่ะคนเต็มอยู่
ปื๊ดพี่น้องเบิ่งดู
เว้าให้คน
แม่นเขากินแต่เทิงเวทีคือกินเทิงตารางกูถามแน่
เว้าให้คนเบิ่งคักๆนี่แหล้ว
เออ คือสิกินคักกินแน่แท้คือสิอยากเฟียอยากหยังเขาแท้
น้อยเบิ่ง TikTok หั่น
TikTok อีหยัง
นั่นลอกแล้ว ไม่แจ๊ค
อีหยัง
บือ บือ
มือหยัง
บือแปลว่าไม่เอา
โอ้บือแปลว่า stop
เออ บือ บือบือ
ภาษา
เออโง่เนาะ
บือออก
อืม
สะบือ สะดือ
จักสารพี่น้องอ่ะพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วรถบัสก็สิออก แล้วก็พนักงานสาวโรงงานเย็บผ้าใจร้อยนี่ก็ต้องอ่าพากันไปอัน
อาบน้ำ
ต้องพากันไปอาบน้ำซะก่อนเพราะว่าขึ้นรถสภาพนี้ไว้หรอกค่ะ กุยแห้งค่ะ เออ
น้ำหัวก็ไหล น้ำก็ไหลตั้งแต่หมู่บ้านนี่แหม่
ก็นั้นแล้ว เออ ก็ต้องได้อาบก่อนนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามพ้อกันทางกรุงเทพมื้ออื่นนะพี่น้องเด้อมื้ออื่นเจอกันอยู่เสรีไทย 41 หรือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็ติดตามทางเพจ หมอลำใจเกินร้อยนะคะฮ่าฮ่าฮ่า.